มีมีหนูตายแต่อยู่โอจีอะ
เดี๋ยวเรียกหมอให้
ตาย
กระดูกกูพัง
สวยสวย
เดี๋ยวละ
กูซ้ำให้
เอ้ามายืนขาง เห็นศพกระเทยตอน เปิด
สวยเพื่อน ยิงบ๊อบเหรอ
กูแค่แตกแค่นั้นแหละ บัฟเหรอวะถือว่าบัฟไหมนะ
ไม่บ๊อบไม่บ๊อบไม่ตลกไอ้สัส ยังไม่ทันปืนวะงานหยาบละ
เฮโยไอโซสปีด
ใครขึ้นมาด้วย
เงียบดิ
ไอ้เมื่อมึงโดนอุ้ม
มีดเล่นสวิตช์เบสได้นะเพื่อน
ใครใครอุ้มวะ
เดี๋ยวมึงโดนอุ้มแน่ไอ้ปืนเฮียนั่นต้องแค้นมึงเชื่อกู
วิทเบสติดพิษอะ ติดพิษนะเพื่อน
กูมากับไอโชสปีดว่ะ เอาเลยไปเพื่อน
ซิปกูคุยแล้ววะ
อืม ชนไหนชนอ่าง
ไม่มีใครตั้งวงเหรอ
เฮียแม่งชนมั่วเลย
เข้ากลางวง
ลงเพื่อนว้า กูโดนชน
ตายหนึ่ง
ปล่อยมันชุบไปไหนเดี๋ยว
สวยเพื่อน
ตายบอกนะเพื่อนตายบอกนะเพื่อนตายบอกนะคนอื่นอะที่ตาย
สวยเพื่อน
ไอหัวหมูอุ้มหมูละ
เหี้ยเล่นเสร็จ
ตาย
เอ้ยโอ้โห
หมูไปทางไหนไปทางไหน
มากับคุณ
โชว์สปีดโกโกวิดมี
Yeah.
<laughs> ตีนเหรอ
Go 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 with me.
เย้
มันต้อง มันต้องพูดว่าอะไรวะสู้
ไอดอลโรนัลโด
ไอดอลโด แต่สักเมสซี่กูงงแดกเลย
สุดจัดของคนนี้
ตัวหลุดตัวในสีดำ
เข้าวง
อยู่ตรงไหน
เอาเดี๋ยวเอาเอา
ชนเข้าวง ชนแล้วเข้าวงชนแล้วเข้าวง
เป็นนะเพื่อนเนินเนินเนิน
โอเคครับพี่ชาย อยากคนเยอะให้เล่นเลย
ตาย
เข้าวงนะเข้าวงนะ
วงดำเยอะนะ
โอ้วงยามเยอะวงแล้วเข้าวงเล่นอ่ะเพื่อนชุบง่ายอ่ะ
เอ้ย
เฮียตีเพื่อนกู
อืมผมที่ขวา ผมตาย
อะไรมันเคลียร์ตรงนี้แหละไม่เป็นไรเออเอามาละ
เพื่อนอย่าตายนะเพื่อน ผมเชิญปากหลามไว้
เอาคนละครั้งนะเอาคนละตัว
มันไม่เป็นหรอกมันไม่เป็นหรอกอ่าเฮียขับรถดี <laughs> ไอ้ขับรถออกเลยเฮียทันอยู่ทันอยู่
มาไอ้สัตว์
อยู่ไกลจากเพื่อนมากเลย
โดนยิงพี่ไม่ได้ตาย
อ้าวเหรอ
นี่ก็ไม่ตายพี่
เหี้ยดำอยู่บ้านเพียบเลยดำอยู่บ้านเพียบเลย
Why Why you kill kill friend
โทษทีพี่
ฮะชุบใคร
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านมันฟื้นนะเอาฟื้นนะต้องรีบชุบ ทางหน้าเขตละ
โอเคครับ หลังหลังไม่หลุดจ้ะผมเล่น
เข้ามาตึมเลย
พี่ชายเล่นในวงแม่
ในวงในวงเหรอ
แล้วผมเห็นมีคน เอ เอฟ เค ที
กูล็อกกูตายเลย
ได้เหรอ
บอกเดียว
ดีขึ้น พี่ชายขึ้นมาเดี๋ยวผม
ปั๊มยาปั๊มยา
เอ้ย
ไปแล้วพี่กลัวกลัวกลัว
มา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  มา
อย่าอย่าอย่ากลัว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 
บัก อ้วก บัก
ตายอ่ะอ่ะผิดตัว
เอือ สัตว์
โทษที
ดีจาน ติดแทงมันมัน
จานตีหัวเราใช่ไหมรู้สึกเหมือนขึ้นคิว
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอปเปิลไปไหนวะ
ตาย
เอ
เนี่ยไอ้แดงหลัง
เฮ้ย ชุบ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนในพงหญ้านะ
เออโทษพี่ชายอ้าวพี่เบิ้มเนี่ย